ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่บ้านระวีนะครับผมวันนี้มา ผ่านมา รถแห่ภูสิทธิ์นะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปชมครับผม แล้วก็ กำลังทำการแห่ไป วัดสว่างอารมณ์นะครับผมเออวัดปราสาททนงนั่นเองนะครับก็ ตอนนี้ก็ รถแห่ กำลังเริ่มเล่นแล้วครับ รถแห่กำลังเคลื่อนแล้วครับผม คือซาวครับผมนี่ อาจารย์กำลังทำซาวอยู่ครับ นับ ช่วงเปิดวงครับผม สมคำล่ำลือครับผมลุยจนนับ ทีเด็ดครับ หน้ารถแห่มีฮอนด้วย
อยู่ด้วยกันครับสำหรับบรรยากาศของไลฟ์และสิ่งในช่วงแรก นะครับกับบรรยากาศของการแห่พันยนต์ครับวันนี้ นะครับผมกล่าวขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องเข้า นะครับมารวมร่วมกุศลกันครับกับเราภูสิทธิ์มิวสิคออนทัวร์ ฟอนเดเซอร์ฟอน
สวัสดีครับ เอ้ย เจอกันอีกแล้วครับเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ ขออนุญาตครับขออนุญาต อาจารย์ อาจารย์สั้นไม่ได้มาครับ
เดี๋ยวเชิญกันแล้วกันครับพี่น้องเฮานะครับบางอย่างเชิญครับพอดีนะครับเชิญพี่น้องเฮามาโหประถมบรรยากาศครับบรรยากาศของงาน นะครับเพลงฉลองพันยศครับนะครับผมนะฮะ ในช่วงบ่ายนี้ครับ นะครับหลังจากไล่เฮและสิ่งเดี๋ยวบรรยากาศช่วงแรก นะครับจัดให้ตามคำสั่งจองครับนะครับทีมงานนางรำสั่งจองเข้ามาในช่วงของกันตึม
โอ้ อาจารย์อยู่นู่น อาจารย์ซันอยู่นู่นครับเดี๋ยวไปหา
ศิลปะอีสานตอนใต้นะครับวันนี้กับ
อาจารย์ เสียซันครับผม
ศิลปินรับเชิญครับผมนะฮะในช่วงของกันตึม วันนี้กับกันตึมหนุ่มหน้าตาดีครับนะครับผมนะครับชาวจังหวัด
นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ
บุรีรัมย์นะครับวันนี้กับกันตึมป่าชัยครับ
ว่าจะขอรถแห่หายไปไหนหาไม่เจอ
พร้อมกับทีมงาน
นึกว่าไม่ได้มาโอ้
วันนี้นะครับผมนะฮะหนุ่มป่าชัยครับพร้อมกับ
นี่จะนับ
นะครับผมทีมงานนะครับหลายชีวิตครับวันนี้ มาบอกความสุขกับพี่กับน้องครับ
นี่ครับ เจ้าของรถแห่ครับอยู่นี่ครับ เอาใครครับใครครับ อ๋อพี่ชาย ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ก็มิกเสียงอยู่นี่ครับผมนะ
เฮ้ยไอ้โจ้ตอนนี้รู้จุอะไรไอ้
ทดสอบ
วันนี้
อันไหนขอเสียงทีมงานแดนเซอร์พร้อมหรือยังจ้า ขอเสียงนางรำที่อายุ สิบแปดปีลงไปหน่อยจ้า อยู่ในร่มอ่ะแปดสิบลงไปครับ แปดสิบขึ้น ก็จะจะเป็นแปดสิบขึ้นนะครับผมนะฮะวันนี้พร้อมหรือยังครับถ้าผมออกมาจากร่มเลยฮะมาเจอกันนะฮะกลางแดดนะฮะ หมอลำอยู่ด้านในก่อนใช่ไหมครับ โอเคนะครับในรูปแบบของการจอดเล่นก่อนแล้วกันนะฮะในช่วงนี้ นะครับผมนะครับขอบคุณทีมงานนางรำด้วยนะครับวันนี้
มาตื้อเลยตื้อเลย
เราขออนุญาตตั้งเสียงทักทายสักครู่หนึ่งครับ
ตื้อเลยน้ำท่อม
น้ำอันนี้เนาะ น้ำแดง
อ๋อน้ำแดงน้ำแดง
เฮ้ย อีเธอมาเบียเนาะ
ติดโคกติดโคก
น้ำแดง
อย่างในช่วงนี้ครับเข้าสู่ในช่วงของ การเติมศิลปะอีสานตอนใต้นะครับเสียงสมหนอนเสียงสมพ่อข้ามกับนะครับทีมงานของนะครับการเติมหนุ่มป่าชัยครับวันนี้พร้อมกับนะครับผมคณะนะครับเดินทางมามอบความสุขให้กับพี่น้องเรานะครับอ่ะนางรำเรียนเชิญเลยแล้วกันครับ
เราจะนับ เบสนี่โหลูกโตมากครับผม จุกๆครับเบส เราจะนับว่า จานสัน ใส่หมดปลอกครับผม
เรียมไทยเทียงลำก็สมเคารพโนยตา เรียมไทยเทียงลำก็สมเคารพปีพอยตาบางมาคมปีสตีวนาเรียสาโนมาคูนวาง อาจารย์เสนอเม
អើយអរិយសាធោបកូនខាងតានមកជួយទៀងសមារយមកជួយក៏បានទៀងសមាគេអើយអើយមកជួយបានទៀងសមាចរិយសាកូនខាងកូនមូនដល់សម័យរិយសាកូនខាងកូនមូនេះមកដល់សម័យបាចា
สวัสดีครับอาจารย์ ขออนุญาตครับขออนุญาต อาจารย์ อาจารย์สั้นไม่ได้มาครับ
ครับผม โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ นะครับประสานไปยังนะครับผมโชเฟอร์ นะครับรถแห่ภูสิทธิ์มิวสิคออนทัวร์นะครับทางเจ้าหน้าที่มาแจ้งนะครับมาประสานเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะฮะเพื่อความเรียบร้อยนะครับในการนะครับแห่วันนี้นะครับผมนะครับประสานทางโชเฟอร์นะครับผมขับทิศซ้ายนะครับผมนะครับแล้วก็นะครับให้ทางทีมงานนางรำแดนเซอร์ของเรานะครับผมรำอยู่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งด้านซ้ายส่วนฝั่งด้านขวานะครับจะเป็นนะครับเพื่อให้นะครับเป็นช่องทางกับนะครับรถที่สัญจรผ่านไปมานะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับแล้วก็บุคคลรอบข้างที่สัญจรผ่านไปมาก็แล้วกันนะครับขอความร่วมมือจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับขอบคุณด้วยแล้วกันอ่ะเข้าสู่ในช่องของกอลองกอลัมหมอหลอกหมอลำกันแล้วกันนะครับกินหัวสาวฟังลำกินหัวสาวฟังลำครับ
ครับเจ้าหน้าที่ก็มา อำนวยความสะดวกครับผมด้านการจราจรครับผม
ละแสบหัวใจผ่านไฟ จี ละไออยู่ถึงเวที บ่เห็นเจ้า ตกใจว่า ละอยู่ใส่นอสาวฟังลำผู้สาวฟังลำอยู่ใส่ อยู่ข้างหน้าบ่ คนเคยห่วงน้องยุ่มยาม อาบาน จำ ส่งพี่ชาย ละนาเวทีบรรนัดไป เห็นแต่แม่มา กับละอัน ละสาวห่างเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บอกคืนเออ บาย เดี๋ยวยอดมาแล้วกันในช่วงมาลงมาแล้วครับ ลงบนละปะลงบนบนบ้านน้องอีกทีหัวพ คนดีหน้าเวทีเหมือนปีก็มาไอออกมาแล้วยังกับคำเคยสัญญาต้องส่องมองหา สมองบอกมาฟังลา เอ๋ไปสักไอ้ทำกระเสจนไม่ไหนบ่เก่าเอ๋ไปสักไอ้ทำกระเสจนไม่ไหนบ่เก่าเย็นลมหนาวว่าสาวคนไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบอกมาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำคนฟังบ่ติด บอกเพื่อเพื่อชีวิต สึกได้บอกคนงาม ออกจากเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเป็นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้ชวนขึ้นฟอดเดี๋ยวสาวฟังลำให้น้องช่วยมาช่วยดำหัวใจหมอลำชาโอ้ เย็นเหลือลมตองสตาคนมองมันมองหมดเอาดีเย็นลมตองสตาคนมองมันมองหมดเอาดีหน้าเวทีเป็นสาวเขาอยู่เป็นของแฟนก็วันนั้นนะครับ เห็นคนงามไปลงหมอลำอยากเฝ้าดอกแต่กับผู้อยู่ดอกว่าแฟนเท่มันถึง ฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรับ พระเอกหมอลำจะซึ้ง สาวสุดที่เคย ไป สักคำไปน้ำเสียงรับรองสักคำไปน้ำเสียงรับรองเป็นทำน้องขึ้นหอดเพชรเก่าขอบคุณ
ไอ้ลมก็พูดดังไอ้ลมก็พูดดังก็พูดดังมาได้เท่านั้นเสียงกระซังกระลงเยอะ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 ดิน แนวบ่น้องน้องรอพี่ชายเราทักกับเฮาอย่าให้ไม่มา ทางเรื่อง เสีย ไปต่อไปต่อไปเอาบุญในช่วงนี้กันห้อยใจบังไฟเสกกันละกันค่ะ ลอลอลอเดี๋ยวบังคนหองเสียงจวนบังแสนน้องยืนหอแงแหนมบังแกนทุกก้อนเทียบอามันเสือบ่เดียวสาวผู้ชายอ่อนธรรมดาตั้งแม่น้ำทั้งห้ามาบอกสัญญาให้เฮาเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงดังตับดังตับดังตั้งกะละว่าดังตับอีมาลงมือปามพ้นวิ่งสนั่นเสียงดังตับอีมาลงมือปามพ้นวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแดงห่างก็เลยยากันตายเพื่อจะไอจนใจน้ำใจเจ็บทั้งหลายนั่นละชายทั้งหลายลืมใจลืมน้องเพื่อของน้องละพักเบาของเพิ่นว่ากระเทินอย่าเบาให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสงไฟถาสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลม ละลำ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 ที่ป่าดังมาทงทงละลอยลอยไปต่อความใจไอ้ลวงลงทำไมเจ้าเอาที่จบลงทรนงพอสมความใจ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
้ สาวยโสยืนหอยืนหอ
สาวยังโซยืนคอยืนหอ
เห็นพี่น้องเสือกับก็เดือ
ให้พี่น้องสุขกับกันเดิน
ใจเตือนบ่มีหมองมวน
ใจสะเทือน
ลมทวนในใจอีนา
ส่วนใส่อีกได้
ฮักฮักอยู่กลางสวนเอ
ข้างกับข้างกับสวนแดง
บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าได้เอาเขามาทวนได้เอาเขามาทวนได้ไหลละเพื่อนไหลเตือนไหลลงไหลยาวๆเรื่องเสียของน้อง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 ยืนลงหอแม่นสเตียงอยากต้องเตียงหัวใจบ่งอ พอบังไปเสร็จให้ไปเยอะทั้งใจของไอ้ทั้งหัวใจมันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เลย อ้าวเฮ้ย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 เธอ เกี่ยวกันกับเกี่ยวมาแก้คนกันกับเกี่ยวก็ลืมน้องรัก อายพาไว้เคยไปด้วยกันไอ้ลืมวันสองเฮานั้นมันเดือนงานดอกคนไอเด่นเต็มห้วยดวงที่กลายรักมาสายแม้ปีนี้น้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เรียนน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ที่กายให้จำเหมือนนั้นลงน้องฝันว่าแต่งกับพี่เขาทุกทีเรื่องใจไอซอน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 เลิฟ รักอะไรบอกกายข้างไอก่อนนะให้ข้างให้เขาสอน ให้เขาสอน อายพาไว้เคยไปด้วยกันไอ้ลืมวันสองเอานั่งคนเดือนงานดอกโพธิ์ไอเด็กเด็กห้วยนกที่กลายรักมาสายงานปีนี้น้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เรียนน้องยังจำได้ บอกรักอยู่ที่งานใหม่แต่ใจไอ้จำไม่นั้นลงน้องฝันไม่ได้แต่งกับพี่โนน้องมีดังใจไอ้ซอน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 ไอ้นอนให้แค่ตายเขาได้ใจข้างไอ้ก่อนลาคนยืนหลีกทางให้เขาสอน ให้เขา สอน น่ารักมากๆเลยนะ ยกไว้ถ่ายไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเขื่อนในช่วงนี้ก็แล้วกันนะช่วงนี้อากาศร้อนเดี๋ยวพาไปอาบน้ำที่เขื่อนก็แล้วกันเด้อ พอดีเลยใครยังไม่อาบน้ำนะ เขื่อนลำปาวผู้เบาลงให้มาเจอน้องที่ยังละเมอ มีก็อายนะลงลอยนะหัวใจน้องลอยไป สนามสาวใจก็เป็นเคยทำหัวใจน้องร้อนตัว เมืองน้ำดาไม่ทำจำเต ไอ้นั้นไปเทคแคบทำไมมาเดินควงอกหักแล้วใจ ตาตาตาดวงไอ้พวกเราเพื่อนละเปล่าไอ้พวกเราเพื่อนละ ใจไอ้บอกเลยการนั้นแบบ ไอ้เดียวนั้นสองไอ้มันจะตายเพื่อเราบังคนเราอยากไปคนแล้วคนบอกเอา แน่พี่จ้าเกิดให้พี่วันนี้บอกเขามาฟังความเบาเลยเก่า ทางคนกับบ้านเราเขาละยังทุกหาบ่มีบ่มีเราเรียนเป็นบันไดเจ้าถูกกับแรกว่าเจ้าถูกโลกเอามาหาไอ้คนลาวคนที่เป็นใจไอ้คนลาวคนที่เป็นใจน้องตำนางแต่นี่ลำบาก อยู่ลำบากเรียกตัวนะจ๊ะ โอ้ ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นปนัดดาวาพร้อมโอเสียนน้องต้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอเสียนน้องต้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้ว่าพ้นรูปหล่อ เลิกเก็บไว้เลิกเก็บไว้ เออ ละนะ อย่าลืมนะ โอ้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 เลิกหมดสิบเลิกหมดสิบโอ้ เลิกหมดสิบเลิกหมดสิบเลิกหมดสิบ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  โอ้ โอ้ละนะ หนึ่ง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 หัวสิบหนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวสิบหนึ่ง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 หัวสิบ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  เอา เอามาฟังเพลงกันไปในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ